ตอนนี้ดบุดไว้กว่าแดเนาะอแกเคเคเยเฮมาตาตามตาเปิดซาม อีโยเคเคเดอี ตาเปิดได้ ทีอ่ะ โอ้ดอดู เล่มาเนี่ยตึญว่าเนี่ยกว่าจะติ อทุทอมา อี อืม โอ้ดอด้วย อืม ดอด้วยเนี่ย อืม นี่ อามูทูเลยเนี่ยพาพอยอามูทู ถ้าเกว่าท่าแพ้ได้ไม่เจอ
เงี้ยไม่เลย
เอาวีอ่ะ
เดี๋ยวสลัดนี่ไหน
สาวหนูสาวเย็นเนี่ย ฮะ ไม่เอาแห่ท่อเลยเด้อ
เดี๋ยวสลัดนะ
ไม่เอาแห่ท่อเลยเด้อ อืมแต่พูดว่าวิ่งมาวิ่งโดนเนี่ยแต่ขอว่าเดี๋ยวอ่ะชี้ชี้ชี้นะ อืม ชี้เยเชยมา
他多，他给罗了。
เดี๋ยวเนี่ยพัชชีแหละงานตัวควายเลยตั้งพละ ดีเลย
在哪去了？
ฮากินรอบ้าออตาซาอะไร
我ตาซา
อ่ะกินเยอะๆเด้อ อืม
เราพูดตัวดีแหละพี่ใหญ่เนาะ
ว่า ว่าดีเลย มาละแต่ตันนี่แหละ บักว่าเลยฟรีนี่ บ้าเลยขี่ไอ้
กูจะกี่ได้
เมมูซาออเดฮทะเลขี่เลย มามามาละเต็นนี่ว่ะ ดีกระต่ายอ่ะ วิ่งมาเชเชเชชิเชชิ เอาแม่ <coughs> ปามาเป้เลยวะ เชยชี้ใหญ่ บักบักกี่เราแล้วตาพลาเหรอ อืม อืม
ผมก็จูเอ
<laughs> ว้ามันโคตรจุเลยบัจจี้แล้วล่ะอับเลยเลย มาลาเตละมาลาเตเนี่ย แต่เลยซีซีเลยเนี่ย
บ้าเสียแล้วก็
สีด้วยมันโคตรจุจันแหละตากูเบ้อเบย
หนึ่งคนเป็นนั่นแหละกูเป็นได้ทีหรอ
อ่า โอ้โอ้ อ่าดอกพุทธเลยเนี่ยนะครับท่านที่ชาดอกพุทธ ไม่ติญให้แกแล้วมันก่อนเลย <laughs> วุ้นเนี่ยเลย เกินร้อยเจ็ดร้อยเลย เออเออเออวันยังเดือดหลัดตีเลย นี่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  เออเออตาเจนี่แหละ เออตาเจนี่แหละ เออตีตีที่บนนี่แหละ
เราไม่เจอเนี่ย
เรื่องยาดี
เออเออล้อละล้อละเออเออ เออ เดี๋ยวเพื่อตี เตะเจละเตะเจละ พอตื่นเดียว
ดูดิก็
เออตื่นพอเนี่ย ไว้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  เอาไม่วิ่งมาเท่าไอ้เจเนี่ยเนี่ยลอลีได้สิ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยลอลีเออโอ้นับแล้วละบ่อี เล่ปก
เจออย่างนี้ลูก
ปกจีลอลอหน่อยดพู ไม่ใช่ไงทอเล่นเนี่ยโคตรซ่า งาตัวไอ้เต้น
ยายแล้วมาแล้วดีเลย
เออไอ้ไม่ใช่ไง
งานไว้พอคนนี้คน
แต่กระทอเล่นเนี่ยโคเลยเต้อ่ะแต่เวลาเออไอ้ตอนบุค กันหน้าบายอยู่ละชั่วโมงมาเจอเจเหมือนนี้แหละ รับลึงไม่
แล้วไปพูด
อ่ะมาไม่อาเด้อ กิจไม่อาเด้อ อ่ะโอราดะเออมันก็พลาดอดูละให้เราเนี่ย
อืม
บ้านเราหลักทีนักกินดียันนี่เอ๊ะ
ตัวไหนเลย
แล้วมันจะตอนนี้คือที่เราดูแล้วเอ๊ะ
ไม่ใช่จับจับลือดีเนี่ยจะปีวะ ใช่ละ
เย้ ยาเราพูดเอาไว้
จอนี่
พ่อใครเหรอ
โอ้ทอดสีว่าในจอเลย มาเต้นอะไรจะเลยยูทูบเจ
เลือกข้าชีเหรอ
บลอมจับลือไงเตลลอทอดเสียวะเอ๊ะอะไร ผม อามาไม่ไหนมามุสอปลีลอยเจ๋มาอ้อยมา ที่เดียวได้ หาช่วยแต่เลยเลย
เปิดออก
ดอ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 
เย้ ยาเราพูดเอาไว้
อย่าดบุดาแวเล็กก็ดอกกีเราไม่มุสอนี่ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe
แล้วจะนาติเล่นเด้อเดี๋ยว ก็อย่าหนุ่มไปเลยชิมี
ก็ยันพันเลยที่นี่ ไปสู่ถือที่ ตัวคุกจ้ะ ยังไม่ได้เกลือเลย
จะนะจะนะ เออ ที่เราพูดเอาไว้เนี่ยไปหน่อยแล้ว เรื่องงานโต๊ะราคาเลยเนี่ยราคางานโต๊ะเนี่ย ช่วยเรื่องบอก ไอ้จะเลย
ไอ้ที่ตัวอ้อมมือแต่
เมื่อที่ชา
ที่จับยิน น้อสีแล้วไหน la kyaw
อืม อืม ที่ไอ้
ไม่ฟังก็ด่ามืออ่ะมวยไปมวยไป
จะแหละโต๊ะนมาพูด คือเราเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ ดอดูแหละลัวล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบูเลยแหละโต๊ะเนี่ยเดี๋ยว
นี่มันจบแล้ว ต้องจบแล้ว
เดี๋ยวบูเอาไว้เคปกเกล่าหน่อยปกเก แกประมาณวิลลี่มั้ง
ลูกก็ติดเลยโดอะไรโดไป
แต่รู้ได้หมดใส่อ่ะ
เออผมไปแล้วเดี๋ยวพูดเอาไว้ของของเดี๋ยวตอนนี้แกตาแม่ เว้ย เว้ย